สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เวทีรางวัลที่ภาพยนตร์ต่างประเทศหลายเรื่องนะครับหวังจะเข้าไปแจ้งเกิดแล้วก็สร้างชื่อให้ได้ครับก็คงต้องมีชื่อของรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามครับในปีนี้สำหรับประเทศจีนครับที่มีการส่งหนังเข้าเป็นตัวแทนเข้าชิงชัยด้วยก็คงต้องบอกว่าอาจจะต้องถึงคราวสะดุดครับเพราะว่าตัวแทนจากจีน ล่าสุดครับไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของทาง Academy Award ครับ
I looked through the periscope and all I could see was an armed merchant ship.
里斯本丸在途经东极岛海域时被美军击沉。
They panicked. We were sealed in. We couldn't get out anyway.
ประวัติศาสตร์นอกตำราครับเรื่องราวของเรือสัญชาติญี่ปุ่นลิสบอนมารูครับที่บรรทุกนักโทษชาวอังกฤษมาเต็มลำนะครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุถูกเรือดำน้ำของสหรัฐยิงผิดครับทำให้จมในน่านน้ำของจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 800 คนครับและก็นักโทษอย่างน้อย 380 คนถูกช่วยชีวิตไว้โดยฮีโร่ชาวประมงจีนครับนี่คือส่วนหนึ่งของสารคดี The Sinking of Lisbon Maru ครับที่เป็นตัวแทนจากจีนในปีนี้ที่ส่งเข้าชิงชัยในเวทีออสการ์โดยจะมีลุ้นทั้งในสาขาสารคดียอดเยี่ยมและสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมครับอย่างไรก็ตามครับเป็นที่น่าเสียดายที่ทางคณะกรรมการของ The Academy Award ตัดสินว่าสารคดีเรื่องนี้ไม่ผ่านเกณฑ์หนังต่างประเทศยอดเยี่ยมครับเหตุก็เพราะว่ามีการพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษน้อยกว่า50%ของเรื่องนั่นเองครับ ต้องบอกว่าภาพยนตร์จากจีนนะครับไม่ใช่หน้าใหม่บนเวทีออสการ์เคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายของออสการ์มาแล้วถึง2ครั้งครับนั่นก็คือในปี 1990 จากเรื่องจือโตนะครับและในปี 2002 ครับจากฮีโร่ซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับรุ่นที่ 5 ของจีนอย่างจางอี้โหมทั้งคู่แต่ก็พลาดหวังครับไม่ได้รางวัลใหญ่ทั้งหมด มีเพียงแค่ Crouching Tiger Hidden Dragon เท่านั้นครับภาพยนตร์กำลังภายในจากไต้หวันที่เคยชนะออสการ์ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมในปี 2001 โดยสาขาหนังต่างประเทศยอดเยี่ยมนะครับหรือว่า Best International Feature ของออสการ์มีกฎเหล็กสำคัญครับคือต้องใช้ภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษเกิน 50% ของเรื่องครับ อีกทั้งยังต้องสร้างและก็เข้าฉายในต่างประเทศข้อสำคัญครับการจะส่งมาประกวดก็ต้องมีการทำซับไตเติลที่มีการแปลถูกต้องตรงกับเนื้อหาของภาพยนตร์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
警告你。
อย่างไรก็ตามครับ ความหวังของจีนในเวทีออสการ์ปีนี้อาจจะยังไม่สิ้นสุดลงซะทีเดียวครับ อาจจะต้องพึ่งพาภาพยนตร์เรื่อง Twilight of the Warrior นะครับเป็นภาพยนตร์จากฮ่องกงครับ ซึ่งเล่าถึงวงการนอกกฎหมายของเกาลูนในช่วงปี 1980 นะครับ นอกจากจะเป็นหนังทำเงินสูงสุดของฮ่องกงในปี 2024 แล้ว ยังได้รับคัดเลือกให้ไปฉายที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในรอบ Midnight Screening อีกด้วยครับสำหรับทางการจีนนะครับ การจะส่งภาพยนตร์เรื่องใหม่ในตอนนี้อาจจะต้องทำใจครับ เพราะว่าอาจจะส่งภาพยนตร์เรื่องใหม่ได้ไม่ทันวันหมดเขตการพิจารณา ซึ่งวันหมดเขตการพิจารณาภาพยนตร์ของออสการ์ในปีนี้ ก็คือวันที่ 2 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ